สายเลือดของโซโลก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครทั้งนั้น ทายาทตระกูลชิโมซึกิไดเมียวของริงโกะจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับทายาทของตระกูลชิโมซึกินะครับผมอย่างตัวของโซโลนั่นเอง ว่าแผนผังของตระกูลชิโมซึกินั้นเนี่ยเป็นยังไงมายังไงและโซโลเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับผมมีเชื้อสายใครบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วย ก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลยก่อนอื่นเลยฝากแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมเพิ่งสร้างมาใหม่ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มมาได้เลย ซึ่งคิดว่าหลายคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วแหละว่าโซโลเนี่ยเป็นลูกของใครนะครับเพราะว่าเราเนี่ยทำช้าสุดเลยเนาะแต่เราก็จะเป็นการพูดคุยเล่นสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวต้องบอกแผนผังของตระกูลชิโมซึกิก่อนนะครับผมซึ่งตระกูลชิโมซึกิเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสามสายนะครับผมสายแรกเลยนะครับก็จะเป็นสายของริวมะใช่ไหมเทพดาบนะครับผมซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นสองสายอีกนะครับผมซึ่งสองสายในที่นี้เนี่ยก็จะไปทางชิโมซึกิโคซาบุโร่นะครับผมและก็จะไปทางชิโมซึกิยาสึเอะนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจบทีละสายก่อนละกัน ซึ่งทางชิโมซึกิยาสึเอะเนี่ยก็จะมีลูกบุญธรรมเป็นโตโกะใช่ไหมครับผมแล้วก็เมียเนี่ยไม่รู้จักชื่อนะอันนี้ก็ละไว้นะครับผมเพราะว่ารู้กันอยู่แล้วเนาะซึ่งต่อมาจะเป็นสายของริวมะนะครับผมซึ่งสายของริวมะหลายชั่วอายุคนต่อมานะครับก็จะสืบทอดโดยตัวของชิโมซึกิอุชิมารุนะครับแล้วก็พี่สาวของเขาอย่างชิโมซึกิฟูริโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็มาถึงในส่วนของที่อาจารย์เขาเพิ่งเปิดเผยออกมานะครับผมในเรื่องของพวกคนของแคว้นวาโนะที่หนีออกมานะครับผมซึ่งเขาเนี่ยจะให้แผนผังไว้แบบนี้ว่าเมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วชิโมซึกิโคซาบุโร่เนี่ยได้สร้างตัวของดาบวาโดอิจิวันจินะครับแล้วก็เอ็นมะนะครับผมถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวของโอเด้งตอนอายุ สี่ ขวบนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มคน ยี่สิบห้า คนนะครับผมที่ออกเดินทางนะครับผมจากวาโนะนะครับรวมถึงตัวของฟูริโกะด้วยนะครับพี่สาวของอุชิมารุนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวของมินาโตโมะนะครับผมช่างไม้นั่นเองนะครับแล้วก็จะตัดมาเป็นในช่วง ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับผมในการต่อสู้แบบง่ายๆนะครับพวกเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้หรือว่าสู้รบกับกลุ่มโจรภูเขานะครับผมที่บุกมาโจมตีหมู่บ้านนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ยี่สิบห้าคนที่หนีออกมาจากวาโนะเนี่ยก็จะมีตัวของชิโมซึกิโคซาบุโร่ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสิบคนนะครับก็ได้ตัดสินใจที่จะก่อตั้งถิ่นฐานของพวกเขานะครับร่วมมือกันสร้างหมู่บ้านชิโมซึกิขึ้นมานะครับซึ่งตัวของชิโมซึกิโคซาบุโร่เนี่ยก็ได้มีการแต่งงานนะครับผมหรือว่าอยู่กินกับหญิงสาวจากหมู่บ้านนั้นนะครับผมแล้วก็มีลูก คือตัวของชิโมสึกิโคชิโร่นั่นเองนะครับผมซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ของโซโลใช่ไหมที่เป็นพ่อของคุยนะนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยไล่เรียงกันให้เห็นชัดๆและต่อมานะครับตัวของโคชิโร่นะครับก็มีเมียนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามนะแต่ก็มีลูกสาวออกมานั่นก็คือชิโมสึกิคุอินะนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นทางสายของโคซาบุโร่นะครับผมซึ่งมันจะมาทางสายนี้นะครับจบลงแค่ตัวของคุอินะนั่นเองนะครับผมที่มีการเสียชีวิตไปนะครับจากอุบัติเหตุนะครับผมซึ่งก็เป็นเจ้าของเดิมของวาโดอิจิมันจิที่ให้กับโซโลมาด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาทางสายของอุชิมารุก่อนเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าพี่สาวของเขาเนี่ยหนีออกมาใช่ไหมซึ่งนั่นก็คือฟูริโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของฟูริโกะเนี่ยได้มีการแต่งงานนะครับผมกับโลโลโนอาปินโซโลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปู่ของโซโลนะครับผมแล้วก็เป็นนักดาบประจำหมู่บ้านด้วยนะครับและทั้งสองคนเนี่ยก็มีลูกนะครับผมที่มีชื่อว่าโลโลโนอานะครับผมอาวาชินั่นเองแล้วก็ตัวของอาวาชิเนี่ยก็ดันไปมีเมียนะครับผมเป็นลูกสาวของโจรหรือว่าอาชญากรซึ่งมีชื่อว่าเทล่านะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโลโลโนอาอาราชิเนี่ยเขาเสียชีวิตจากการต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดนะครับผมและตัวของเทล่าแม่ของโซโลเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยอาการเจ็บป่วยนั่นเองซึ่งก็ทำให้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตก็มีลูกชายอย่างโลโลโนอาโซโลนะครับผมซึ่งได้รับการสั่งสอนนะครับจากตัวของโคซาบุโร่ที่แบบว่าให้ฟันไปแล้วก็พูดว่าซึนาซึนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งและในการเปิดเผยในครั้งนี้นะครับผมทางด้านโซโลเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทราบเลยว่าเขานั้นเนี่ยมีสายเลือดมาจากใครบ้างนะครับเพราะว่าเขากำพร้ามาตั้งแต่เกิดใช่ไหมทางด้านตัวของโคซาบุโร่เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดถึงนะครับผมหรือว่าไม่ได้มีการบอกอะไรทั้งนั้นนะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นในกรณีเดียวกันกับพวกตระกูลดีหรือเปล่าที่แบบว่ามันอาจจะเป็นใช้นามสกุลเหมือนเหมือนกันนะครับผมแต่มันก็แบบว่าไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากอะอย่างถ้าดูตามแผนผังนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันซึ่งถ้าดูตามแผนผังที่เอามาจากเว็บเนี้ยมันก็จะเห็นว่าทางด้านตัวของตระกูลชิโมสึกิเนี่ยถูกแยกออกมาเป็นสามทางนะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับตระกูลดีใช่ไหมที่มีทั้งมังกี้ดีนะครับผมแล้วก็มีทั้งโกดีนะครับผมจะมีทางด้านทาฟาก้าดีอีกแล้วก็มีดีอีกหลายอย่างเลยนะครับคือฉีกไปหลากหลายอย่างมากๆนะครับผมซึ่งมันก็อาจจะเหมือนกันก็ได้ตรงที่มันฉีกกันเยอะแต่มันก็คือคนของตระกูลชิโมสึกิเหมือนกันแหละแต่มันแค่เป็นญาติห่างๆไม่สนิทมากนะครับผมก็อาจจะไม่รู้เรื่องราวนะครับผมของ คนอีกฝั่งหนึ่งก็ได้แบบอาจจะอยู่ในเกาะเดียวกันนะครับแต่แยกกันอยู่จะเรียกว่าอะไรอย่างย่าของโซโลนะครับผมพี่สาวของอุชิมารุอย่างตัวของฟูริโกะเนี่ยกับตัวของโคซาบุโร่เนี่ยพอมาถึงเกาะที่อิสบูแล้วเนี่ยก็อาจจะแยกคนละฝั่งกันก็ได้แบบอีกคนนึงอยู่เหนืออีกคนนึงอยู่ใต้อะไรแบบนี้มันก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าสื่อสารกันมากนะครับผมโซโลเองเนี่ยก็มาถึงรุ่นหลานแล้วนะครับผมก็อาจจะทำให้ตัวของโคซาบุโร่เนี่ยเขาไม่รู้ก็ได้ว่าโซโลเนี่ยเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับเพราะว่าโซโลก็ไม่ได้ใช้นามสกุลชิโมสกิด้วยนะครับเพราะว่าจากที่ย่าของเขาแต่งงานกับปู่ของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปใช้เป็นนามสกุลโลโลโนอาใช่ไหมมันก็เลยทำให้อาจจะห่างเหินยิ่งกว่าเดิมนะครับผมโคซาบุโร่เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สังเกตตรงนั้นนะครับผมก็เจ้าๆกันไปนะครับแต่สิ่งที่เราจะมาพูดคุยเล่นกันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโซโลเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นผู้สืบสกุลไดเมียวของแคว้นลิงโกะเหมือนกันนะเพราะว่าตัวของอุชิมารุเนี่ยมันไม่มีลูกใช่ไหมถ้าโซโลยังอยู่ที่วาโนะหรือว่าแม่เขาอยู่ที่วาโนะเนี่ยหรือว่าย่าเขาอยู่ที่วาโนะเนี่ยและเป็นแผนผังตามนี้นะครับโซโลเป็นหลานของฟูมิโกะเนี่ยก็ทำให้โซโลเนี่ยมีโอกาสขึ้นเป็นไดเมียวนะครับของแคว้นลิงโกะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของอุชิมารุเนี่ยไม่มีผู้สืบสกุลนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าสายเลือดของโซโลก็ไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่สืบเชื้อสายมาจากเทพดาบริวมะแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าโหดเหี้ยมกระเทียมดองจริงๆนะครับสำหรับตัวของโซโลแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยจับสังเกตได้ตรงที่ว่าคุณลองสังเกตดูดาบที่ตระกูลชิโมสึกิตีขึ้นมาณตอนนี้เนี่ยคือโซโลใช้หมดทุกเล่มแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบของตัวริวมะเองนะครับผมชูซุยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของตระกูลชิโมสึกิเนี่ยตีขึ้นมาเหมือนกันนะครับไหนจะวาโดอิจิมันจิก็อยู่กับโซโลใช่ไหมเอ็นมะก็ยังมาอยู่กับโซโลอีกเพราะว่าเป็นดาบที่โคซาบุโร่เนี่ยตีขึ้นมานะครับปกติเนี่ยเอ็นมะจะต้องไปอยู่กับฮิโยริใช่ไหมครับผมเพราะว่าทางด้านโอเด้งพ่อของเขาเนี่ยได้มอบดาบให้กับตัวของฮิโยรินะครับผมและฮิโยริเนี่ยก็เอามาแลกกับชูซุยนะครับเอาชูซุยเนี่ยไปเก็บไว้สุสานเหมือนเดิมเพราะเป็นสมบัติของวาโนคุนิเขานะครับผมก็เอาเอ็นมามาแทนนะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนชะตาต้องกันนะเนาะดาบของตระกูลยังไงมันก็ต้องกลับมาหาคนของตระกูลชิโมสึกินะครับผมอย่างชูซุยอย่างเงี้ยก็ไปอยู่กับซัมบี้ริวมะใช่ไหมสุดท้ายก็มาอยู่กับโซโลนะครับผมตัวของเอ็นมะเองเคยอยู่กับโอเด้งนะครับแล้วมาอยู่กับฮิโยรินะครับก็สุดท้ายก็กลับมาอยู่กับโซโลอยู่ดีนะครับผมซึ่งวาโดอิจิบันจิเนี่ยไม่ต้องไปนับมันแล้วนะครับเพราะว่าวาโดอิจิมอนจิเนี่ยเขาเป็นสมบัติของตระกูลชิโมสกิอยู่แล้วนะครับต่อให้ถ้าไม่อยู่กับโซโลและถ้าคุยนะไม่ตายเนี่ยมันก็อยู่กับคุยนะซึ่งเป็นคนของตระกูลชิโมสกิอยู่ดีนะครับผมณตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นแล้วนะครับว่า ดาบที่โซโลใช้มานะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นดาบของคนตระกูลชิโมสึกินะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ็นมะวาโดจิมอนจินะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านชูซุยนะครับผมเรียกได้ว่าโซโลเนี่ยเปลี่ยนดาบมาก็เยอะนะครับแต่ดาบที่ทำให้เขาฉายแสงได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาบของตระกูลชิโมสึกิทั้งนั้นนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย